ช่วงสถานการณ์แบบนี้หลายคนคงไม่กล้าออกไปข้างนอก แต่ก็อยากช่วยผู้ประกอบการให้มีรายได้ จะทำยังไงได้บ้างนะ แบมมีโค้ดส่วนลดพิเศษจาก foodpanda มาบอกทุกคน โค้ดนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยเฉพาะ นั่นก็คือโค้ด support SME 40 ค่ะ ก็คือจะได้รับส่วนลด 40 บาท เมื่อสั่งซื้อครบ 120 บาท เพียงเข้าไปในแอป foodpanda แล้วเลือกสั่งอาหารหรือสั่งของใช้จากร้านที่ร่วมรายการ จะมีป้ายบอกลด 40 บาท หรือว่าจะเลือกร้านในแถบสู้ไปด้วยกันสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่บนสุดก็ได้ค่ะ สั่งเสร็จแล้วให้ใส่โค้ด support SME 40 ก็ได้รับส่วนลดแล้ว 1 ผู้ใช้นะคะใช้ได้ตั้ง 50 มีจำนวนจำกัดต่อวัน ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์64 เลยค่ะ ประหยัดเงินแถมยังได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการสั่งของอยู่บ้านอย่างปลอดภัย เรื่องของกินของใช้ให้ foodpanda ดูแลค่ะ
foodpanda ของกินของใช้ให้เราดูแล
ซื้ออาหารเองเยอะขนาดนี้ สั่ง foodpanda ง่ายกว่า พร้อมรับดีลมหาเฮง ลดสูงสุด 50% วันนี้ถึง 2 มีนาคม พร้อมส่งสุดใจ 77 จังหวัด สั่งเลย foodpanda ร่วมสนับสนุนผู้ประกอบการด้วยส่วนลด 40 บาท เมื่อสั่งครบ 120 บาท กับร้านอาหารกว่า 20,000 ร้านที่ร่วมรายการ แค่ใช้โค้ด SUPPORT SME 40 ถึง 28 กุมภาสั่งเลย